สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับ Love Novel Channel by นุชและนิยายรักเรื่อง ล้ำเส้น friend zone วันนี้เสนอเป็นตอนที่เจ็ดและตอนที่แปดค่ะ มาดูกันนะคะว่าใครเป็นมารหัวใจของใคร อยากฟังกันแล้วใช่ไหมคะ ไปติดตามรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ บทที่เจ็ด มารหัวใจ คุณฟ้าดื่มอะไรเหรอครับ หลังจากที่นิรุตพูดจบ เขาก็ลุกขึ้นจากเก้าอี้เพื่อเดินตรงไปหาวัสธรที่ยืนอยู่ทางอีกฝั่งของบาร์เครื่องดื่ม จากนั้นนิรุตจึงมองไปยังชายหนุ่มข้างกายพลางยกยิ้มร้ายให้ชายคนนั้นเล็กน้อย และกล่าวถามถึงเครื่องดื่มที่หญิงสาวกำลังดื่ม นิสาที่เห็นท่าเริ่มจะไม่ดี เธอจึงลุกขึ้นจากเก้าอี้และเดินตามอดีตพี่ชายข้างบ้านของตนเองไปไม่ห่าง พร้อมกับยืนคุมเชิง มองคนทั้งสามเล่นละครชีวิตใส่กันอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่นัก ฮันนี่บีค่ะ เครื่องดื่มที่มีเฉพาะร้านของเรา คุณรุตสนใจจะลองชิมไหมคะ น่าสนใจนะครับ ส่วนคนที่กำลังดื่มด่ำกับรสอันแสนหอมหวานของค็อกเทล ฝีมือของคนในใจอย่างวัสธรก็หันมากล่าวตอบด้วยรอยยิ้มบาง หากแต่เธอกลับมีประกายตาแวววาว จนตัวของนิรุตเองอดไม่ได้ที่จะยิ้มตามด้วยความยินดี ที่เพื่อนใหม่ของเขาอย่างวัสธรมีความสุขกับสิ่งที่อีกคนหนึ่งทำให้ แต่เพื่อกระตุ้นให้อีกฝ่ายรู้ใจตนเองสักที การมีอุปสรรคอย่างเช่นคนที่กำลังจะเข้ามาจีบปลอมๆอย่างตน มันก็น่าจะทำให้วายโยหึงหวง และแสดงความเป็นเจ้าของออกมาบ้าง และดูเหมือนว่าแผนการในใจของนิรุตจะได้ผลอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว เพราะเมื่อเขาได้เห็นใบหน้าหล่อขมวดคิ้วมุ่น พร้อมกับท่าทีที่ดูไม่พอใจหลังจากที่เขาพูดจบ ก็ยิ่งทำให้นิรุตคิดอยากที่จะแกล้งทั้งสองให้รู้ใจตนเองมากขึ้นกว่านี้อีกสักหน่อย งั้นสักครู่นะคะ หญิงสาวที่ไม่รู้ถึงแผนการในครั้งนี้อย่างวัสธร เธอก็รีบลงมือทำฮันนี่บีด้วยความตั้งใจ เพราะเครื่องดื่มชนิดนี้เป็นความทรงจำหนึ่งที่เธอมีต่อวายโย และเธอเองก็อยากจะให้คนที่ไม่สมหวังในรักอย่างนิรุตมีความสุขกับรสชาติอันหอมหวานของน้ำผึ้ง และเหล้าที่บ่มจนเกิดกลิ่นเฉพาะ สำหรับเธอ เครื่องดื่มตัวนี้เป็นเหมือนสัญลักษณ์แห่งการปลอบใจให้กับคนที่ไม่สมหวังในรัก ในทุกครั้งที่วายโยพาผู้หญิงคนอื่นมาแนะนำกับเธอ ในช่วงเย็นของวัน เธอก็มักจะผสมเครื่องดื่มชนิดนี้ เพื่อดื่มให้ลืมสิ้นถึงความทุกข์ใจที่เคยมีมาอย่างยาวนาน ดูน่ากินดีนะครับ ในระหว่างที่หญิงสาวกำลังจัดเตรียมเครื่องดื่ม เพื่อเสิร์ฟให้กับลูกค้าประจำของตนเองอยู่นั้น นิรุตที่ยืนมองวิธีการทำอย่างตั้งใจ ก็เหลือบตามองมายังวายโยด้วยสายตาท้าทายและกล่าวชื่นชมเครื่องดื่มของหญิงสาวด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ ส่วนตัวของวายโยเองที่เห็นสายตาแสนท้าทายของนิรุต ความโกรธเกรี้ยวและความไม่พอใจที่อีกคนมีความคิดที่ไม่ดีกับวัสธรก็ผุดขึ้นมาจนทำให้ชายหนุ่มต้องกำมือแน่นเพราะไม่สามารถห้ามปรามหรือทำอะไรมากเกินกว่าที่เป็นอยู่ได้ นิสาที่ยืนมองภาพทุกอย่างด้วยใบหน้าที่แสนเรียบนิ่งเธอก็ได้แต่ถอนหายใจอย่างไร้เสียงให้กับนิสัยที่แก้ไม่หายของนิรุตในเรื่องความขี้แกล้ง ที่รู้ทั้งรู้ว่าทั้งสองคิดอย่างไรต่อกันแต่ก็ยังคงแกล้งให้วายโยต้องเกิดอาการหึงหวง นี่ค่ะฮันนี่บีรสชาติหวานหอมแต่ในระหว่างที่สงครามการแย่งชิงกำลังคุกรุ่นเสียงอันแสนสดใสที่มาพร้อมกับแก้วใบสั้นที่บรรจุน้ำสีเหลืองอมส้มก็ขัดจังหวะให้ทุกคนต่างหันมาสนใจเจ้าของเสียงนั้นเป็นตาเดียว ขอบคุณครับนิรุตหันมองไปยังวัชธรพร้อมกับยกยิ้มมุมปากและกล่าวขอบคุณแต่นั่นกลับยิ่งทำให้วายโยเกิดโทสะด้วยความหึงหวงจนมือหนาต้องคว้าแก้วเหล้าใบสั้นที่วางอยู่ตรงบาร์เพื่อแย่งขึ้นมาดื่มด้วยตนเองคุณแกทำอะไรน่ะโคตรเสียมารยาทเลยเอามานี่เดี๋ยวเราทำให้เขาเองเอามานี่การกระทำที่ดูวู่วามของวายโยทำให้วัชธรถึงกับตกใจและกล่าวถามเสียงดังจนทุกคนในร้านต่างก็หันมองมาเป็นตาเดียว แต่เธอเองก็หาได้สนใจไม่ตอนนี้ความโมโหในนิสัยที่เอาแต่ใจของชายหนุ่มกลับมีมากกว่า วัชธรจึงยื้อแย่งเอาแก้วใบนั้นกลับคืนมาและส่งสายตาที่เต็มไปด้วยความไม่พอใจให้กับชายหนุ่มที่ยังคงเข็นเขี้ยวเคี้ยวฟันเอาชนะเธอและดูเหมือนว่าวายโยจะไม่ยอมให้วัชธรทำตามใจของเธอเท่าไรนักเพราะตอนนี้ชายหนุ่มเองก็ยื้อแก้วเหล้ากลับไปพร้อมกับเทมันทิ้งลงถังขยะ และกล่าวตอบเสียงเขียว ความชุลมุนวุ่นวายของเจ้าของร้านและหุ้นส่วนร้านก็ทำให้พนักงานเสิร์ฟคนอื่นต่างก็ให้ความสนใจ และพยายามเดินเข้ามาดูว่าตรงบริเวณนี้เกิดเรื่องอะไรขึ้น และด้วยหน้าที่ความเป็นผู้จัดการร้านของนิสาเธอจึงเข้าห้ามปรามเหตุวุ่นวายนี้โดยที่คนต้นเหตุอย่างนิรุตที่เริ่มควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ก็ได้แต่ยืนอ้ำอึ้งทำอะไรไม่ถูก เออ พอทั้งคู่เลยค่ะเดี๋ยวนิสาจัดการเองไปสงบสติกันทั้งคู่เลยเนาะเชิญและเมื่อทั้งสองถูกผู้จัดการร้านไล่ลงมาสงบสติอารมณ์ยังชั้นสองของอาคารสิ่งแรกที่คนรักในงานบริการและร้านเหล้าของตนเองอย่างวัชธรทำนั่นก็คือการต่อว่าเพื่อนของตนเองด้วยความไม่พอใจ ทำไมต้องทำแบบนี้แกเป็นอะไรนะฝุ่นแกไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน ก็ไอ้นั่นมันจะจีบฟ้านี่ เราเห็นนะตอนหน้ามันก็ดูเหมือนจะชอบนิสาแต่ทำไมมันถึงมาทำท่าทางแบบนั้นกับเธอล่ะเธอไม่รู้จริงๆหรือว่าไอ้นั่นมันเจ้าชู้ไปเรื่อยน่ะ หลังจากที่หญิงสาวกล่าวถามจบ คนที่เริ่มรู้สึกผิดอย่างวายโย ก็กล่าวแก้ตัวออกมาจนยาวเหยียด แถมยังเตือนสติวัสธรถึงเรื่องการเลือกคนให้เหมาะสมกับตนเองเสียอีกต่างหาก หากแต่วัสธรกลับกล่าวตอบอย่างคนไร้เยื่อใย จนทำให้ความรู้สึกเจ็บแปลบที่ชายหนุ่มได้รับเริ่มลุกลามเหมือนแผลฉกรรจ์ขนาดใหญ่ที่ไม่อาจมองเห็นด้วยตาเปล่า แล้วแกดีกว่าเขาตรงไหนวะฝุ่น แกจะห่วงฉันเพื่อ เราไม่ได้เป็นอะไรกันนะเว้ย และเมื่อตนเองเริ่มรู้ในความจริงที่ว่าเขาแทบจะไม่มีความหมายใดๆกับคนตรงหน้าเลย ความน้อยใจจึงทำให้วายโยเลือกที่จะเดินหนีออกมา โดยที่ไม่หันกลับไปมองหญิงสาว ที่ทำสีหน้าจวนเจียนจะร้องไห้ไม่ต่างกัน เมื่อนึกขึ้นมาได้ว่า คำพูดเมื่อครู่ของเธอแสนร้ายกาจไม่ต่างจากการกระทำที่แล้วมาของชายหนุ่ม เคลียร์กันยังไม่ลงตัวใช่ไหมครับ ผมขอโทษที่หยอกแรงไปหน่อย และเมื่อหญิงสาวขึ้นมายังร้านเหล้าบนดาดฟ้าของตนเอง คนที่เป็นต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมด ก็หันไปกล่าวถามและขอโทษในทันที เมื่อเห็นสีหน้าที่ไม่สู้ดีนักของเพื่อนใหม่ของตน นิสาว่าแล้วว่าคนงี่เง่าอย่างพี่ฝุ่นต้องน้อยใจจนเดินหนีเข้าร้านสักไป ส่วนผู้จัดการร้านเองก็กล่าวสำทับ พร้อมกับมองไปยังนิรุตเหมือนต้องการต่อว่าทางสายตา แม้ว่าก่อนหน้านี้เธอจะต่อว่าชายหนุ่มตรงหน้าไปบ้างแล้วก็ตาม วัสธรที่มองคนทั้งสองสลับกันไปมา ก็รีบกล่าวถามด้วยความสงสัยในทันที ถึงเรื่องที่พวกเขาพูดเมื่อครู่ นิรุตเขาทำอะไร แล้วทำไมนิสาถึงรู้ว่านิรุตทำไปเพราะเหตุผลใดกันแน่ ทำไมทุกคนดูแปลกๆจัง คือเมื่อกี้ผมแค่ทดสอบนะครับ ว่าคุณฝุ่นคิดอะไรกับคุณหรือเปล่า และในเมื่อหญิงสาวยังไม่เข้าใจในการกระทำของเขา ตัวของนิรุตจึงกล่าวอธิบายออกมา หากแต่วัสธรก็ยังคงสงสัยว่าอะไรที่ทำให้นิรุตเข้าใจว่าวายโยรู้สึกพิเศษต่อเธอกัน แล้วยังไงคะ นิสายังมองออกเลยค่ะว่าตอนนี้พี่ฝุ่นน่าจะเริ่มรักพี่ฟ้าแล้ว นิสานั่งมองรุ่นพี่ที่พ่วงตำแหน่งเจ้าของร้านทำหน้างงงวยอยู่หลังบาร์เครื่องดื่ม เธอจึงรีบกล่าวสำทับนิรุตเพื่อให้การวางแผนของชายหนุ่มดูไม่เลื่อนลอยจนเกินไป หากแต่วัสธรที่ได้ฟังคำพูดเพ้อเจ้อของคนทั้งสองตรงหน้า เธอก็ได้แต่ยกยิ้มอย่างฝืดฝืน พร้อมกับย้ำเตือนในสิ่งที่ทุกคนกำลังเข้าใจผิด ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับวายโย และย้ำเตือนตัวของตัวเองว่าอย่าคิดไปไกลเกินกว่าเพื่อนคนหนึ่งอีกเลย เพราะไม่แน่ว่าหลังจากนี้ วายโยก็คงจะมีคู่ควงมาเย้ยหัวใจของเธอให้บอบช้ำเช่นเดิม แม้ตอนนั้นเขาจะทำเครื่องดื่มที่เป็นสัญลักษณ์ตามคำพูดของเขาก็ตาม ไม่ขนาดนั้นหรอกมั้ง ฝุ่นก็แค่เหงาน่ะ บทที่แปดทบทวน แม่งเอ้ย เสียงโวยวายดังขึ้นจากทางเข้าร้านสัก คนที่กำลังรอลูกค้าให้มาตามนัดอย่างจักรถึงกับต้องออกมาจากห้องสักด้านในสุดเพื่อดูว่าใครที่มาทำเสียมารยาทในร้านของตนเอง และเมื่อจักรพบว่าใครคือต้นตอของเสียง เขาก็ได้แต่ส่ายหัวเอื้อมระอา และคิดในใจว่าต้องมีอะไรที่ชั้นดาดฟ้าอย่างแน่นอน เบาๆเว้ย อีกสิบนาทีลูกค้าจะมาแล้ว มึงไปสงบสติอารมณ์ของตนเองในห้องสักไป จักรตะโกนไล่ให้คนที่ยังคงเดือดดาลกับเรื่องเมื่อครู่อย่างวายโย เดินเข้าห้องสักห้องแรก เพื่อสงบสติอารมณ์ของตนเอง ให้คลายความคุกรุ่นลง เมื่อสิ้นคำของจักร วายโยก็เดินปึงปังเข้าไปยังด้านในห้อง พร้อมกับล้มตัวลงนอนบนเตียงสำหรับสัก พลางนึกไปถึงสีหน้าและท่าทางของนิรุตที่มีต่อเพื่อนสนิทของตนเอง ทำไมวสธรถึงไม่รู้จักเอะใจ หรือสงสัยในการกระทำของชายหนุ่มคนนี้เลย ทั้งที่คนแบบนิรุตที่ชอบหว่านเสน่ห์ไปทั่ว กำลังตามจีบทั้งเธอและรุ่นน้องอย่างนิสา ทำไมเพื่อนคนนี้ถึงอ่อนต่อโลกแบบนี้กัน ถ้าหากวสธรไม่มีเขาสักคน เธอก็คงจะคว้าเอาใครก็ไม่รู้มาเป็นคนรักอย่างแน่นอน ฉะนั้นเขาที่เริ่มมีใจให้กับเธอ และจริงใจอย่างถึงที่สุด ก็ควรเดินหน้าให้มากกว่านี้ และลดความใจร้อนของตนเองลงสินะ เพราะวสธรไม่ชอบผู้ชายที่ใส่อารมณ์กับเธอ และไม่ชอบคนที่ทำตัวงี่เง่าเหมือนกับเขาในตอนนี้ จากที่ยืนมองเพื่อนของตนเองทำใบหน้าครุ่นคิด สลับกับยกยิ้มอย่างมีความสุข เขาก็ได้แต่คิดในใจว่า เรื่องราวในครั้งนี้คงจะไม่ลงเอยโดยง่ายเป็นแน่ เพราะคนตรงหน้าของเขา ไม่ใช่ว่าไม่เคยทำร้ายหัวใจของวสธร หลายต่อหลายครั้ง ตัวของจักรเคยจับสังเกตสีหน้าของหญิงสาว เวลาที่มองเพื่อนของเขาพาคู่ควงคนใหม่มาแนะนำ แม้ใบหน้าสวยหวานจะยกยิ้ม และหัวเราะชอบใจกับมุกตลกที่วายโยยิงมาเพื่อให้บรรยากาศไม่ตึงเครียด หากแต่แววตากลับเต็มไปด้วยความเจ็บปวด อีกทั้งสิ้นหวังเหมือนคนอกหัก กูว่าความชัดเจนและความจริงใจน่าจะชนะทุกอย่างนะ อย่าปากแข็งให้มากละมึง กูไปทำงานก่อน หลังจากที่จักมองรูปการของเรื่องราวความรักของเพื่อนตนเองจบ เขาก็รีบกล่าวเตือนสติให้อีกคนได้คิดตามในทันที พร้อมกับเดินกลับไปยังห้องสักของตนเอง เมื่อเห็นว่าลูกค้าที่นัดเอาไว้กำลังเข้ามา หลังจากที่เรื่องราวความวุ่นวายได้ผ่านพ้นไป ทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติอีกครั้ง และเมื่อตอนนี้สถานการณ์กลับมาเป็นปกติแล้ว ผู้จัดการร้านอย่างนิสาจึงขอตัวไปสูบบุหรี่ จึงขอตัวไปสูบบุหรี่ยังระเบียงอีกด้านของอาคาร ที่ทางร้านจัดเอาไว้สำหรับนักสูบโดยเฉพาะ หากแต่ในระหว่างที่นิสากำลังนั่งลงยังม้านั่งติดกับกำแพงห้องสูบบุหรี่อยู่นั้น ก็มีร่างของชายหนุ่มที่เธอคุ้นเคยเป็นอย่างดี เดินตรงมานั่งยังด้านข้างของเธอ พร้อมกับหยิบบุหรี่ของตนเองออกมาจากกระเป๋ากางเกง และใช้ไฟแช็กที่นิสาจำได้ว่าเธอเป็นคนเลือกสรรมากับมือของตัวเองขึ้นมาจุดสูบ แสงไฟที่สว่างวาบออกมาจากปลายมวล พร้อมกับควันสีหม่นลอยคลุ้งออกมาจากปากสวยได้รูปของอดีตคนรักของนิสา แม้เรื่องราวจะผ่านไปนานถึงหกปีแล้วแต่เธอก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ากาลเวลาไม่ได้ทำลายความหล่อเหลาของชายคนนี้ได้เลยแม้แต่น้อยความโด่งดังในเรื่องของความหล่อเหลาของนิรุตทำให้ทุกเทศกาลเขาก็มักจะได้รับมอบหมายให้ได้ในตำแหน่งที่ต้องใช้หน้าตาในการแสดงออกอยู่เสมอซึ่งผิดกับเธอที่มีหน้าตาที่แสนจะธรรมดาไม่โดดเด่นหรือเป็นจุดสนใจแต่อย่างใดความปลาบปลื้มพี่ชายข้างบ้านในวัยเด็กถูกพัฒนามาเป็นคนรักเพียงเพราะเธอคือผู้หญิงเพียงคนเดียวที่ได้ใกล้ชิดกับพี่ชายข้างบ้าน น่าตลกนะที่ตอนนั้นเธอคิดไปว่าสิ่งนี้คือความรักและมันคงไม่มีวันแหลกสลายไป อาจเพราะเธอเคยอ่านเรื่องราวความรักพวกนี้มาจากนิยายเพ้อฝันเล่มละไม่กี่บาทกระมังจึงทำให้เธอยึดติดและพยายามประคองรักแรกของตนเองอย่างถึงที่สุดแต่พอเอาเข้าจริงสุดท้ายการที่เธอประคองมันเอาไว้ด้วยมือข้างเดียว กลับมีแต่จะถ่วงให้ชีวิตของตนเองพบเจอแต่ความทุกข์ใจอย่างแสนสาหัส หลังจากเรื่องราวในตอนนั้นเธอก็แทบจะไม่คบหากับใครอย่างจริงจังอีกชายมากหน้าหลายตาที่แวะเวียนเข้ามาและจากไปเป็นตัวบ่งบอกได้ดีว่าเธอหวาดกลัวกับการยึดติดในความรักมากมายขนาดไหน ทำไมสามองออกแล้วว่าพี่ต้องการจะทำอะไร นิรุตที่เห็นว่าหญิงสาวกำลังเหม่อลอยและมองไปยังท้องฟ้าที่มืดครึ้มไร้ซึ่งแสงจันทร์เขาที่อยากจะคุยกับเธอให้มากขึ้นกว่าเดิม ก็เปิดบทสนทนาในครั้งนี้ด้วยเรื่องเจ้านายของเธออย่างวัสธรในทันที พี่รุตนิสัยไม่เคยเปลี่ยนเลยนะคะ นิสาที่กำลังคิดถึงเรื่องราวในอดีตระหว่างเธอและอดีตคนรักอยู่นั้นก็สะดุ้งตัวตกใจเล็กน้อยเมื่อได้ยินเสียงเรียกทักจากคนข้างกายของเธอหญิงสาวยิ้มบางพร้อมกับหันมองไปยังใบหน้าของคนที่เธอไม่เคยลืมมาตลอดและกล่าวตอบออกไปอย่างคนที่เคยรู้ใจ ก็ใช่นะสิเธอรู้จักกับชายตรงหน้ามาเกือบค่อนชีวิตเธอจะตามนิสัยของเขาได้ทันก็คงจะไม่แปลกสักเท่าไหร่นักหรอก ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรอกสำหรับพี่น่ะ ค่ะสารู้เราสองคนมาไกลเกินกว่าจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้แล้วล่ะค่ะจริงไหม หากแต่นิรุตกลับกล่าวประโยคที่มีนัยยะขึ้นด้วยรอยยิ้มบางสำหรับเขาแล้วคนที่อยู่ในใจของเขามาตลอดก็คือหญิงสาวที่อยู่ตรงหน้าอย่างนิสาไม่มีวันเปลี่ยนแปลง และจะไม่มีวันเปลี่ยนไป และเมื่อนิสาได้ยินคำตอบที่เธอเองก็แปลความหมายของมันได้ เธอก็รีบตัดบทด้วยคำพูดที่เมื่อใครได้ฟังก็รู้สึกเจ็บปวดในหัวใจเพื่อเป็นกำแพงให้อีกคนไม่สามารถก้าวข้ามมันมาได้ มันไม่มีโอกาสนั้นเลยเหรอสา แต่ดูเหมือนนิรุต จะไม่ละความพยายามที่จะทลายกำแพงความรู้สึกของหญิงสาวเลยแม้แต่น้อย เขาพยายามที่จะหันมาจ้องตาเธอ พร้อมกับกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนหวานจนหัวใจของหญิงสาวเกือบจะเต้นผิดจังหวะอีกครั้ง หากแต่เมื่อเธอนึกไปถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาหกปีที่แล้ว ก็ทำให้หัวใจที่เกือบจะคลั่งได้หยุดลง และกลับมาเดินด้วยจังหวะที่ปกติอีกครั้ง พร้อมกับคำพูดที่มาจากใจ และพยายามเก็บซ่อนความรู้สึกบางอย่างเอาไว้ให้ลึก จนนิรุตไม่สามารถจะเข้าไปหามันได้อีก สาไม่รู้ค่ะ เพราะตอนนั้นมันเจ็บมากจริงๆ ชายหนุ่มมองแววตาว่างเปล่าของคนที่ตนเองรัก แม้จะเจ็บปวดมากมายเท่าไหร่ แต่เขาก็อยากที่จะขอโอกาสกลับมาแก้ไขมันอีกครั้ง เขาอยากทำทุกอย่างที่เคยผิดพลาด ให้มันกลับมาดีขึ้น แม้ตัวของเธอจะไม่ต้องการมันแล้วก็ตาม แต่ตอนนี้พี่ก็เปลี่ยนไปแล้วนะ พี่โตขึ้นและใจเย็นขึ้น ไม่สนใจสังคมหรืออะไรอีกแล้ว พี่สนใจแต่สา พี่ตามหาสามาตั้งหลายปี ครั้งนี้พี่ปล่อยสาไปไม่ได้อีกแล้วจริงๆ หลายคนมักพูดเสมอว่า การกระทำย่อมสำคัญกว่าคำพูด และเธอเองก็คิดเช่นนั้นเหมือนกัน เธอไม่อยากที่จะเชื่ออีกต่อไปแล้ว เพราะเมื่อเธอที่ไร้เดียงสา ก็เชื่อคำว่ารักที่มาจากปากของชายคนนี้เช่นกัน แต่แล้วอย่างไรล่ะ สุดท้ายเขาก็นอกใจไปมีอะไรกับคนอื่น ปล่อยให้เธอเป็นคนโง่ที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอยู่นานพอควร ถ้าพี่พูดแบบนี้ พี่ก็ทรมานตัวเองไปเถอะค่ะ สาจะไม่ไล่พี่ไปอีกแล้ว แต่พี่ก็จะไม่ได้รับความรักที่สาเคยให้ เหมือนตอนนั้นเช่นกันนะคะ คำพูดที่แสนร้ายกาจออกมาจากปากสวยที่นิรุตชอบมองเวลาที่มุมปากยกยิ้มอย่างมีความสุข เวลาที่เธออยู่กับเขา หากแต่นิรุตก็ต้องยอมรับผลของการกระทำในอดีตของตนเอง ที่ทำให้คนที่เคยสดใส กลายเป็นหม่นหมองและมองโลกเป็นสีเทา โดยการยอมที่จะให้อีกฝ่ายทำร้ายหัวใจของตนเอง เหมือนที่ตนเองเคยกระทำไว้ พี่เข้าใจ พี่ขอแค่ได้ทำในสิ่งที่พี่ต้องการทำก็เท่านั้น และเมื่อนิรุตพูดจบ หญิงสาวก็ลุกขึ้นยืนเต็มความสูง พร้อมกับทิ้งก้นบุหรี่ไว้ที่ถังสำหรับดับบุหรี่ และเดินออกไปโดยที่ไม่กล่าวสิ่งใดต่อ เมื่อบทสนทนาที่ยาวที่สุดในรอบหกปีจบลง ก้อนความรู้สึกบางอย่างก็ค่อยๆคืบคลานเข้ามาในหัวใจของนิรุตอีกครั้ง ความผิดพลาดในอดีตของเขา ตอนนี้มันย้อนกลับมาทำลายหัวใจให้เวอะหวะไม่มีชิ้นดี แต่ทั้งหมดนี้มันก็สมควรแล้วล่ะ ที่คนเคยละเลยอย่างเขา จะได้รับบทเรียนราคาแพงจากคนที่เขารักที่สุดอย่างเธอ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ สำหรับ อี พี หน้ามาร่วมลุ้นไปพร้อมกันนะคะว่า ใครลุกฆาตใครด้วยเรื่องอะไร คลิปหน้ามีคำตอบค่ะ สำหรับวันนี้ Love Novel Channel by นุชคงต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ